ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับนะฮะก็ เอ่อ นะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับการสูญเสียต่างๆนะครับในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ นะซึ่ง ก็หลายๆท่านก็ต้องซ่อมบงซ่อมบ้านนะครับนะก็ ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนะ เอิ่ม ในภาพของตลาดนะครับในภาพตลาดที่ผ่านมาจะเห็นนะครับวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ นะก็ สิ่งที่ผมจะติดตามนะครับต่อไปจากนี้นะครับเพราะว่าเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะติดตามเนี่ยนะครับเราก็จะมอนิเตอร์กับลูกค้าเนี่ยนะครับก็คือสัญญาณที่เรียกว่า จุดวกกลับนะครับภาษาอังกฤษก็คือ turning point นะครับนะ ในอะไรบ้างนะครับอย่างที่ได้ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมนำเสนอไปว่า indicator ต่างๆในภาพรายสัปดาห์ที่มันต่ำนะฮะผมตีความว่าผมลุ้นจุดต่ำสุดนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดังนั้นเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาจนถึงวันนี้นะครับนะวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับผมก็ยังคิดแบบเดิมนะครับนะสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือว่าสถานการณ์ของหุ้นไทยที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าเดิมแล้วถูกไหมครับขณะที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดโลกก็ลงมาตรงนี้แหละครับสำคัญเพราะว่าตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นหุ้น Magnificent Seven นะครับภาพรวมดัชนี NASDAQ นะครับก็ถ้าเกิดคุณไปดู indicator ในภาพรายวันก็จะชัดนะครับว่ามัน oversold ไม่ได้ต่างกับหุ้นไทยนะครับดังนั้นเนี่ย จุดวกกลับนะครับสองจุดก็คือการฟื้นตัวของ Set Index กับตลาดโลกนะครับก็คาดหวังว่าตลาดโลกจะฟื้นตัวในเดือนเมษายนนะครับนะแล้วก็ Set Index จะฟื้นตัวตามตลาดโลกด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังจุดวกกลับของตลาดหุ้นนะครับกับอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งที่มีตลาดการเงินมีความเสี่ยงในเรื่องของภาษีใช่ไหมครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับต่อออนนะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้เห็นเหมือนกันนะครับก็คือใครที่ดู indicator ในภาพรายสัปดาห์หรือว่าในภาพรายเดือนนะครับเพราะนี้มันเพิ่งจบเดือนที่แล้วถูกไหมครับนะฮะหลายๆท่านก็จะเห็นครับว่า indicator มันสูงมากนะครับแล้วก็ผมก็รอดูจุดวกกลับของทองคำเหมือนเหมือนกันนะครับแต่คำว่าจุดวกกลับเนี่ยมันเป็นแค่วกกลับระยะสั้นนะครับไม่ได้แบบว่าโอ้ยมันจะลงไปอะไรขนาดนั้นนะครับสิ่งที่ผมคาดผมบอกทุกท่านเลยครับ ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงเนี้ย ก็เยอะแล้วครับ หมายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ไม่ได้เยอะถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับมันไม่ได้อะไรมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมผมคาดหวังจากจากการวกกลับก็คือตลาดหุ้นวกกลับจากลงเป็นขึ้นขณะที่ทองคำเนี่ยจากขึ้นเป็นลงลงมาในระยะสั้นนะครับเพราะในภาพใหญ่ของตลาดทางการเงินในปีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมไล่ฟังระยะสั้นคือ carry trade carry trade จะยังคงอยู่ไปตลอดปีนี้นะครับ จนกว่าทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นจะนิ่ง นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมติดตามอยู่ ดังนั้นหุ้นไทยไม่ได้อยู่ในสารระบบนี้นะครับ นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คาดหวังต่อจากนี้คือผมก็คาดหวังมาเรื่อยๆ ก็คือ ขอให้หุ้นไทยฟื้นตัวนะครับ ฟื้นตัวเพื่อที่จะมีโอกาสได้หายใจหายคอนะครับ แล้วจะได้ move จากหุ้นไทย ขยับจากหุ้นไทยนะครับ ไปหุ้นต่างประเทศนะครับ ซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดคุณได้ดู ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ่าก็จะเห็นครับว่าหุ้นหุ้นหุ้นบางตัวไม่ได้ลงตามตลาด ไม่ได้ลงตามโลก คือถ้าเป็น Magnificent Seven คือลงลงตามโลกนะครับ ลงตาม NASDAQ นั่นแหละ แต่มันก็จะมีหุ้นอยู่บางประเภทนะครับ อย่างเช่นโค้กก็ดี Visa Mastercard ที่ลงน้อยกว่าตลาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือประเด็นสำคัญว่า การกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันมันช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้บ้าง แต่ไม่ใช่ว่าคุณกระจายมากเกินไปแบบ สี่สิบห้าสิบ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ คุณกระจายตัวสมมุติคุณมีหุ้นอ่า Magnificent Seven อยู่แล้วสัก สองสาม ตัวอ่าแล้วคุณก็อ่าไปซื้อตัวอื่นนะครับที่มันไม่ใช่ตัวอย่างเช่น กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย Hermes ก็ดีนะครับ หรือแม้แต่ Uniqlo ก็ดี ถามว่าตลาดโลกลงมันก็ลงกันหมดนั่นแหละครับ แต่พอมาดูในภาพรวมของ เอ็น เอ วี แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็แล้วก็รอจังหวะรอโอกาสนะครับ ผมคาดหวังว่า turning point ในระยะสั้นจะเกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังนะฮะ turning point ในระยะสั้นจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็จะทำให้นักลงทุนได้มีเวลามีโอกาสนะครับ อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ค่อยไปว่ากันหน้างานนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ สรุปนะครับหนึ่งนะครับ Set Index นะครับ คาดหวังจุดต่ำสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สอง NASDAQ ครับ Oversold แล้วรอฟื้นตัวนะครับ สาม ทองคำครับที่ขึ้นไป Indicator สูงมาก ยังไงระยะสั้นก็มีโอกาสจะลงมาก่อนนะครับ มีโอกาสจะลงมาก่อนนะ อย่างท่านที่ดูทองคำท่านลองไปดูดูครับว่า ในแต่ละขยักที่ทองคำขึ้นมาครับ จาก low ไป high อย่างเงี้ยแต่ละขยักเนี่ยทองคำมันจะขึ้นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบ บางครั้งบางรอบก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์บางรอบก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นคือสถิติ ดังนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้กับท่านผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับนะที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสถิตินะครับ ผมก็ไม่รู้เหตุผลนะนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อะไรจะทำให้วกกลับได้ อันนี้ผมบอกไม่ได้ว่าเหตุผลคืออะไร แต่ในทางสถิติเนี่ยเราก็ดูได้แค่นั้น เพราะว่ามันคือหน้างานเนี่ยครับ อย่างผมเป็นผู้นำการลงทุนเราดูหน้างานก่อน แล้วก็แจ้งลูกค้าเพื่อทราบ ว่ารอลุ้นจุดกลับตัว จุดกลับตัวด้วยเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ ยังไม่รู้นะครับ แต่ในทางสถิติเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้า ดังนั้นติดตามดู เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย มันไม่มีเหตุผล ถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวพอราคามันเกิดขึ้น ราคามันเปลี่ยนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเหตุผลมันจะตามมาเองนะครับนะดังนั้นเนี่ย เหตุผล เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะราคามาก่อนเหตุผลเสมอครับราคามาก่อนเหตุผลเสมอนะครับดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวก็ติดตามกันดูไปนะครับนะผมก็ก็ค่อยๆดูครับค่อยๆดูแล้วก็แจ้งลูกค้าเพื่อทราบนะครับสาระสำคัญคือการแจ้งเพื่อทราบนะครับเป็นหน้าที่เบื้องต้นของผู้แนะนำการลงทุนนะครับไม่ว่าจะโทรแจ้งจะแจ้งผ่านไลน์อะไรก็ตามแต่จะผ่านอีเมลอะไรก็ตามแต่นะครับดังนั้นเนี่ยการแจ้งเพื่อทราบเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะขอบคุณมากครับแล้วเจอใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ